สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวtoys นะฮะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว Hyper Key Exclusive กันอีกแล้วครับ เป็นคีย์ฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีอุลตร้าแมนนั่นเองนะฮะ มันจะมีเสียงอย่างอื่นด้วยนะ เป็นความพิเศษในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยสำหรับคีย์อันนี้นะครับ สีเดิมๆมันเนี่ยจะไม่ใช่สีแดงเมทัลลิกจ๋าแบบนี้นะฮะ ผมได้ทำการโมสีครับ โดยส่งไปให้ช่างอาร์ต ดี เอ็กซ์ เนี่ยจัดการโมให้สวยงามแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเดิมๆมันจะเป็นสีเมทัลลิกก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นเมทัลลิกแบบพลาสติกนะฮะ คือไม่ได้ดูแบบจี๊ดจ๊าดนะ อันนี้สวยเลยใช่ไหม มาลองกดเล่นดู สังเกตไหมครับว่าจะไม่ได้มีแค่เสียงอุลตร้าแมนนะ แต่จะมีเสียงไคจูตัวอื่นด้วยนะครับ หลักๆแล้วมันก็เป็นเสียงอุลตร้าแมนแหละนะ แต่ว่ามันจะมีเสียงพวกไคจูมาปนนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์สำหรับคีย์อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นกับตัว DX Guts Sparklence ดูนะครับ Slash นะฮะ หืม แค่เนี้ย อ้าว กลายเป็นเสียง standby ซะงั้น ดูเหมือนเป็นคีย์อุลตร้าแมนที่ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นคีย์พิเศษไง มันเลยใส่เสียงมาได้แบบไม่ครบนะครับ กักกักนิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าลำแสงของอุลตร้าแมนต้องเป็นลำแสงสเปเซียมใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นท่า slash นะฮะ ก็เหมือนว่าเป็นหนึ่งท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของอุลตร้าแมนเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิว ตัวนี้ก็บอกตามตรงนะครับว่าเป็นคีย์อุลตร้าแมนที่มีเสียงอุลตร้าแมนไม่ครบ ครับ ก็ใส่มาแบบกักๆนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขายคีย์อุลตร้าแมนอีกตัวแยกต่างหากแน่นอนครับ อันนี้มันเป็นตัวคีย์แบบฉลองครบรอบไง ไม่ใช่คีย์แบบอุลตร้าแมนจ๋านะฮะ อันนั้นก็ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูคงมีตามมานะครับ แต่เร็วๆนี้ก็จะมีอุลตร้าแมนรีบูทเดี๋ยวมารีวิวให้ได้ดูกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ